ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็น กระเป๋านะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ ตรงนี้นะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ แล้วตัวนี้เขาก็จะมีลูกเล่นกระเป๋าของเขาก็คือการตัดด้วยหนังสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นหนังสีฟ้าตรงนี้ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ขีบด้านข้างนะคะ ตัวสายกระเป๋าของเขาก็จะเป็นสีฟ้าหมดเลยนะคะ สีเดียวกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาสามารถสะพายคือสายสะพายอ่ะสามารถปรับระดับได้ ลูกค้าจะปรับให้ยาวลงไปอีก หรือจะปรับให้สั้นแบบห้อยแบบประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะคะ หรือจะใส่แบบประมาณนี้อ่ะนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลย ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้กันนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นกำมะหยี่ก่อนเนาะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีช่องทั้งหมด 3 ช่องนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ ก็มีช่องใหญ่ตรงนี้ 1 ช่อง ช่องตรงนี้อีก 1 ช่องนะคะ แล้วก็ช่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้านหลังเขาก็มีช่องให้อีก 1 ช่องนะคะ คือช่องเขาเยอะมาก นะ แล้วก็มีช่องซิปให้ตรงนี้อีก 1 ช่อง โห เยอะไปอีก ตัวนี้สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ เพราะว่าใบเขาใหญ่ไม่มีปัญหากับเรื่องขนาดกระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็ ตัวสายกระเป๋าเขาสามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าลูกค้ามีสายหนังที่เป็นสีเดียวกับตัวนี้ก็สามารถเอามาเปลี่ยนลองใช้ลองแมทกันดูได้นะคะ แล้วก็ ขนาดของใบนี้เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ นุ่นวัดจากฝั่งนี้นะคะ ถึงฝั่งนี้ ความยาวเขาประมาณ 9 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ 9 นิ้ว การวัดอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ แล้วก็ความสูงของเขาประมาณ 6 นิ้วนะคะ 6 นิ้วนิดๆนะ ประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ตัวฐานกระเป๋าของเขา ประมาณ 3 นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้นะ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะคะ สีสวยนะ นี่ นะคะ